สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเจอกันเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับผม งวดประจำนะครับวันที่ 28 นะครับเดือน 7 2567 นะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผมเนาะเด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆ ก็เป็นเหมือนในอีกช่วงหนึ่งนะครับก็เหมือนว่าหลุดก็หลุดประมาณ 4-5 วันนะครับพี่ๆพอมาก็มาติดๆกันเหมือนกันเนาะพอมาก็มาติดๆกัน 3-4 วันแล้วก็หลุดนะครับเนาะจะเป็นแบบนี้บ่อยมากสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านที่ติดตามแนวทางด้วยนะครับผม ยังไงชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะน้องแอดก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับพี่ๆไม่สามารถรู้ได้ว่าแนวทางตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับ อย่างเมื่อวานนี้ก็ได้แต่เฉียดไปเฉียดมานะครับ ให้2กับ8ผลที่ออก739กับ15นะครับเน้น83นะครับพี่ๆผมเน้น83แล้วออก39นะครับก็แต้มเดียวหลุดไปนะครับ รอบ VIP ให้2กับ6ผลที่ออกนะครับ573กับ30เน้น27เหมือนกันนะครับเน้น27เหมือนกันก็ออก73นะครับผมเนาะ ก็ได้แค่ใกล้เคียงนะครับพี่ๆเนาะต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับท่านใดที่ติดตามหวยลาวสตาร์ช่วงนี้นะครับแนวทางเดินไม่ดีเลยนะครับผม ส่วนแนวทางของในงวดนี้นะครับ ส่วนแนวทางของวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่28เนาะ วันนี้ขอให้มานะครับ แนวทางในสายวิ่งสายรูดตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับพี่ๆ วันนี้นะครับในหวยลาวสตาร์ผมให้ไปที่เลข8กับเลข4นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่ เลข4 41 45 49 81 85 89 3ตัวให้ไปที่8 4 5นะครับ นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์เนาะ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับผมให้ไปที่ เลข 8 กับเลข 2 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 8 นะครับผม 80 83 87 นะครับ 20 23 27 3 ตัวให้ไปที่ 287 นะครับ 87 80 นะครับ แล้วก็ 27 นะครับสำหรับตัวเน้นตัวเจาะเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆอย่างที่ผมแจ้งไว้ต้นคลิปนะครับว่าช่วงนี้แนวทางหวยลาวสตาร์ไม่เข้าเลยนะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับที่นะครับอาจจะเพิ่งผ่านเข้ามาเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มก็จะมีหลากหลายแนวทางที่ผมไม่ได้ลงให้ในช่องทาง YouTube นะครับก็สามารถไปรับชมเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะครับผม ย้ำอีกทีนะครับเป็นกลุ่มฟรีนะครับเพราะว่า บางท่านเนาะก็อาจเข้ามาแต่ละท่านก็จะถามว่ามีค่าใช้จ่ายใดๆไหมก็คือกลุ่มเราไม่มีนะครับเข้าไปแล้วไม่ชอบนะครับก็สามารถออกมาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆโชคดีนะครับกับสวัสดีครับ